ดวงชะตาในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมของชาวพฤษภนะคะมีดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพลาภะนะคะซึ่งเป็นความหมายเชิงลาภผลนะดังนั้นช่วงนี้ลาภผลจะได้สมดังตั้งใจหรือไม่ไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะช่วงนี้จะมีดาวที่มีหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ธาตุไฟนะคะดาวคู่ธาตุน้ำนะรวมทั้งดาวมีกำลังแรงเป็นมหาอุดและก็เกิดดาวคู่ศัตรูด้วยนะคะทำให้บรรยากาศชีวิตของชาวพฤษภในเดือนมีนาคมนะถือว่ามีหลายรสชาติหลายรูปแบบนะคะสำหรับเริ่มต้นที่ดาวคู่ธาตุไฟนะคะไปอยู่ในภพเรือนกัมมะของชาวพฤษภนะโดยจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุดังนั้นช่วงนี้นะคะชาวพฤษภจะมีความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการต่างๆได้นะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวนะคะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับภูมิลำเนาบ้านช่องสินทรัพย์ต่างๆบ้านรถนะช่วงนี้ก็เป็นความคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะคะ บางคนเดินทางบ่อยบางคนอยู่บ้านมากขึ้นนะก็ขึ้นอยู่กับว่าทำธุรกิจธุรกรรมอะไรนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางครัวเรือนมากขึ้นบางทีก็จะติดต่อญาติพี่น้องนะคะมีโปรเจกต์โครงการซื้อบ้านซื้อรถหาที่อยู่อาศัยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้านะหรือบางท่านก็ได้สินทรัพย์ใหม่ๆมาในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับบางท่านก็อาจหมายถึงการเกี่ยวข้องกับครัวเรือนมากขึ้นในเชิงภาระแบกรับนะหรือรายจ่ายบางอย่างก็เกิดขึ้นกับการผ่อนชำระระยะยาวได้นะคะ สำหรับดาวอีกกลุ่มนึงนะคะก็ไปรวมอยู่ในภพลาภะก็คือลาภผลของชาวพฤษภนะรวมทั้งในเดือนนี้นะคะดาวพุธถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินของชาวพฤษภมีกำลังไม่ค่อยดีเป็นประและนิดนะคะรวมถึงไปเจอดาวราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูทางดวงดาวนะคะ สำหรับบรรยากาศนะเมื่อดาวการเงินไปเจอคู่ศัตรูนะคะช่วงนี้ไปตีกันอยู่ในเรื่องลาภผลนะก็เป็นได้ที่ ช่วงนี้ชาวพฤษภนะคะมีลาภผลมากได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสน่ห์นิยมนะคะเรื่องราวทางการค้าขายเกี่ยวข้องกับของกินของใช้ของสวยงามอย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นช่วงที่ความเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นปะปนไปด้วยเรื่องความล่าช้านะคะไม่ว่าจะเกิดจากการสื่อสารผิดพลาดนะคะซึ่งเป็นได้นะช่วงนี้ค้าขายก็ระวังรับออเดอร์นะคะหรือว่าเป็นเรื่องเชิงระบบนะหากเราค้าขายเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มต่างๆช่วงนี้อาจจะ มีลักษณะการดึงเงินเกิดขึ้นนะหรือว่าล่าช้าเรื่องเอกสารนะคะติดต่อใดๆในช่วงนี้บางทีเป็นเรื่องขั้นตอนต่างๆที่ต้องรอคอยนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องราวทางการขนส่งอาจมีปัญหาได้นะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะซื้อของไม่ตรงปกนะหรือว่าขนส่งล่าช้ามีปัญหาเชิงระบบก็ได้ทำให้กระทบไปยังเรื่องผลประโยชน์รายได้ที่ทำให้รู้สึกเชื่องช้ากว่าเดิมนะคะช่วงนี้นะคะดาวพระเกตุจะกระตุ้นภพเรือนปุตตะของชาวพฤษภนะทำให้ ไอเดียค่อนข้างมากนะคะมีพลังกายพลังใจในการอยากริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะโดยอยากเปลี่ยนแปลงอยากทดลองทำเรื่องราวต่างๆมากมายเยอะแยะได้ในช่วงมีนาคมนะคะอย่างไรก็ตามบางอย่างจะประสบความสำเร็จได้ก็คือคืบหน้าก้าวหน้าในขณะที่บางอย่างก็อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดได้เหมือนกันนะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพุธไปเจอราหูพอดีก็คือคู่ศัตรูในเชิงอุปสรรคเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องการสื่อสารถือว่าต้องระแวดระวังนะบางทีเป็นเรื่องความผิดพลาดข้อมูลนะคะข่าวลือข่าวหลอกข่าวลวงช่วงนี้ก็มีได้บ่อยรวมไปถึงการลงทุนใดๆช่วงนี้ก็เผื่อระยะเวลารอคอยเนื่องจากบางทีก็ล่าช้าหรือไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะหรือสิ่งที่หวังไว้วางแผนไว้นะมันมีลักษณะเล็ดเลื่อนคลาดเคลื่อนมาจากเรื่ององค์ประกอบภายนอกซึ่งบางครั้งเราก็ควบคุมไม่ได้นะคะอย่างไรก็ตามนะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ยังคงเป็นมหาอุดในภพเรือนลาภะนะคะเรื่องเสน่ห์นิยมความนิยมชมชอบต่างๆนะถือว่าโดดเด่นนะคะยังคงเป็นที่ชื่นชมในแวดวงนะหรือว่าทำสิ่งใดก็มักมีคนชอบนะก็คือชอบโดยเสน่หาชอบผลงานนะคะชอบอัธยาศัยไมตรีได้เรื่องราวในเชิงอรินะคะช่วงนี้ก็คือมุ่งมั่นมีเป้าหมายต่างๆหรือว่ามีเรื่องของความพยายามในเชิงจะทำสิ่งใดๆก็ต้องพยายามมากขึ้นด้วยนะคะเนื่องจากดาวศุกร์นะซึ่งเป็นทั้งเรื่องดาวประจำตัวและดาวเรื่องอริมีกำลังแรงในภพลาภะนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสกลับมาโคจรเดินหน้าในการทับลัคนานะคะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องรับผลจากดาวพฤหัสก็เดินหน้าด้วยนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทการเรียนการสอนนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรที่น่าเชื่อถือนะหรือแม้แต่ตัวตนของชาวพฤษภเองนะคะช่วงนี้ก็อาจจะสนใจใฝ่รู้พัฒนาตนเองนะกลับมาสนใจเรื่องการเรียนการศึกษาสิ่งใหม่ก็เป็นได้นะคะสำหรับดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสเดินหน้านะคะความเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็มีมาบ่อยขึ้นนะไม่ว่าจะเรื่องรอบตัวนะคะ บรรยากาศการงานการค้าปรับตัวบ่อยนะเนื่องจากดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนะบางทีมีข่าวนู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้เราต้องปรับตัวบ่อยขึ้นนะคะสำหรับเรื่องภาพรวมนะคะของชาวพฤษภในเชิงการเงินเดือนนี้ดาวอังคารถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะเป็นช่วงที่รายจ่ายถือว่าบางทีรั่วไหลง่ายนะอาจจะเนื่องด้วยไอเดียโปรเจกต์ที่เราอยากทำนะคะภาระส่งเสียเลี้ยงดูเยอะ ยังคงมีช่องทางแหล่งหาเงินได้นะคะถึงแม้บางทีก็รอหน่อยนะคะหรือว่าเงินทองกว่าจะได้ก็ยึกยักหรือว่าต้องใช้การทวงถามบ่อยขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธช่วงนี้ก็ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนของชาวพฤษภนะคะถือว่าเรื่องราวทางครัวเรือนนะเป็นคู่ธาตุไฟนะเป็นพลังงานที่ส่งผลให้เรื่องราวในครัวเรือนเป็นไปอย่างรวดเร็วนะไม่ว่าจะเป็นทั้งการเงินการลงทุนเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะคะรวดเร็วด้วยนะรวมไปถึงความเจริญก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะคะหรือแม้แต่เรื่องธุรกิจการงานต่างๆเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มีลักษณะคืบหน้าเป็นช่วงที่ดาวอังคารนะคะก็คือดาวเรื่องคู่ครองไปอยู่ในภพเรือนการเงินและโคจรถอยหลังนะคะช่วงนี้การหาเงินหาทองอาจจะไม่ได้ร่วมมือกันมากเท่าที่ควรอาจจะต่างคนต่างแยกย้ายไปมีภารกิจนะคะสำหรับในเชิงเข้าสังคมนะคะเดือนนี้ความเป็นดาวคู่ศัตรูนะสิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือเรื่องคำพูดนะบางทีมาจากคนอื่นนะก็คือความคิดเห็นประเภทบั่นทอนกำลังใจนะคะเรื่องของคนสบประมาทนะหรือนินทาหรือเป็นเชิงเรื่องดราม่าต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายนะกับเรื่องในแวดวงการแสดงออกทางความคิดเห็นต่างๆนะคะดังนั้นก็เป็นช่วงที่เผื่อใจไว้นะบางทีก็จะเป็นคำพูดลอยลมเข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีได้นะคะเรื่องราวในเชิงการคบหาคนใหม่ๆเดือนนี้นะคะการ พบรักนะหรือว่ากำลังเริ่มคบหาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยคืบหน้านะเนื่องด้วยมีอุปสรรคทางการงานนะคะภารกิจมากนะหรืออยู่ในช่วงเรียนรู้ดูใจนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวประจำตัวก่อเกิดเสน่ห์นิยมสูงนะคะบางทีก็มีคนสนใจหรือพูดคุยนะแต่พอเอาเข้าจริงก็อาจจะไม่ค่อยคืบหน้าหรือว่าไม่ค่อยแสดงตนชัดเจนในเชิงความรักนะคะดังนั้นช่วงนี้เป็นได้สำหรับเรื่องเสน่ห์นะแต่ความจริงจังก็อาจจะไม่ค่อยมีนะคะ เป็นช่วงที่ดาวมรณะเริ่มเดินหน้าในการทับลัคนานะคะช่วงนี้เรื่องราวทางสุขภาพนะดูแลตนเองให้มากขึ้นนะคะบางท่านจะมีภารกิจทางสุขภาพขึ้นมานะก็คือพบหมอบ่อยขึ้นนะคะเข้าสู่ช่วงการตรวจเช็คร่างกายหรือว่ามีนัดต่างๆนะเกี่ยวข้องเชิงสุขภาพได้เรามาระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในเชิงภูมิแพ้นะคะเรื่องเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะเป็นช่วงที่รับประทานอาหารค่อยๆนะคะเพราะจะติดคอสำลักได้ง่ายด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยเรื่องโชคลาภนะคะช่วงนี้ชาวพฤษภนะมีดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนปุตตะนะคะมีโชคดีโชคเฮงโชคฟลุกเกิดขึ้นได้ในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ดาวตัวตนนะคะมีกำลังแรงนะก็คือโชคดีในเชิงเมตตามหานิยมเสน่ห์ต่างๆนะคะถือว่าช่วงนี้หากบริหารในเชิงการงานได้ดีก็จะใช้อัธยาศัยใช้เรื่องความเสน่หาในการหากินหาเงินได้นะคะดาวหลายดวงอยู่ในภพลาภผลนะคะบางส่วนก็ส่งผลดีก็คือมีลาภผลได้บ่อยนะแต่ก็จะมาบางครั้งก็คือช้าหน่อยนะหรือว่าเป็นจังหวะวกวนหรือบางทีก็จะยืดเยื้อเรื้อรังได้ทำให้ช่วงนี้นะคะจะได้ลาภได้ผลบางทีก็ต้องอดทนรอคอยนะเรื่องการยื่นเอกสารติดต่อต่างๆก็อาจจะปะปนก่อนที่จะได้รับเงินนะคะช่วงที่ดาวพุธมีกำลังค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็ไปเจอคู่ศัตรูทำให้การคาดคะเนการพยากรณ์คาดเดานะมันก็เลื่อนไปด้วยนะคะดังนั้นใครมีตัวเลขในใจนะคะจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต้องกลับหน้ากลับหลังกลับซ้ายขวานิดนึงนะคะช่วงนี้เนื่องจากความคาดเคลื่อนของดาวพุธที่มีปัญหานะคะ ฝากข่าวสารถึงชาวพฤษภสายบุญนะคะท่านใดสนใจเรื่องการเสริมดวงเสริมชะตานะคะชีวิตอุปสรรคเยอะนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ค่อยแน่นอนนะคะ สร้างกุศลผลบุญนะคะด้วยการให้การบริจาคได้ใช้ประโยชน์ในเวลาเดียวกันรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน